สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันอังคารนะครับวันอังคารที่ 14 มีนาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณเปลวสีเงินให้ชื่อตัวละครตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าไอ้จอร์จหน้าเหลี่ยม จอร์จหน้าเหลี่ยมเนี่ยเป็นอะไรกับจอร์จโซรอส ลองฟังหัวข้อที่คุณเปลวตั้งเอาไว้และจะรู้ ว่าน่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันหรือเปล่านะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือต้มยำกุ้งถึงฮอทดอก เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่าเดี๋ยวต้องคุยซะหน่อยหนึ่งถ้าไม่คุยไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวจะไม่อินเทรนด์นะครับ ก็เรื่องของแบงค์ล้มแบงค์ก็คือธนาคารนะครับธนาคารล้ม เรื่องนั้นแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่ในประเทศไทยนะครับแต่เป็นที่สหรัฐอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์เดียวเนี่ยทำสถิติธนาคาร3ธนาคารล้ม ทั้งล้มเองแล้วก็ถูกสั่งให้ล้ม3ธนาคารรวดเลยนะครับ ก็มีทั้ง Silicon Valley Bank ซึ่งรับฝากเงินแล้วก็ปล่อยกู้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มกองทุน Venture Capital บริษัท FinTech แล้วก็บริษัทสตาร์ทอัพต่างๆอันนี้เป็น Silicon Valley Bank นะครับ แบงก์ต่อมาหรือว่าธนาคารต่อมาเป็น Silvergate Capital แล้วก็สุดท้ายก็คือ Signature Bank ซึ่งอยู่ที่มหานครนิวยอร์ก2แบงก์หลังเนี่ย เขาเป็นเครือญาติกันครับ ปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซี นี่ถ้าเกิดเฟด บางคนอ่านสำเนียงว่าเฟดหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย ถ้าเกิดเฟดไม่ประกาศตั้งโครงการเงินกู้หรือที่เรียกว่า Bank Term Funding Program เข้าไปอุ้มสถาบันการเงินต่างๆแบบทันท่วงทีแล้วก็ ต้องเป็นโดมิโนแน่ๆนะครับล้มระเนระนาดตามกันไปอีกหลายแบงค์เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ภาคประชาชนที่ฝากเงินเอาไว้เนี่ยก็น่าจะคลายความตระหนกแล้วก็หยุดแห่กันไปถอนเงินได้แล้วนะครับเพราะว่าทางกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยกัดทั้งลิ้นกัดทั้งฟันตัวเองแล้วก็อมเลือดประกาศบอกว่าใครฝากเอาไว้เท่าไหร่เนี่ยรับประกันได้คืนครบทุกบาททุกสตางค์ทุกดอลลาร์นะครับ นี่แหละครับ จะสมน้ำหน้าใครดีเนี่ยกระทรวงการคลัง รัฐบาลสหรัฐเป็นเจ้าของดีไหม ส่วนเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐซึ่งยิวไซออนิสต์เป็นเจ้าของอยู่นะครับ ก็คือกลุ่มทุนยุโรปในตระกูลวอลเบิร์กซึ่งประกอบไปด้วยผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งเป็นผู้ทรงอิทธิพล 8 คนด้วยกันรู้จักกันในนามของขบวนการ CFR ซึ่งเป็นเจ้าของแผนรัฐบาลโลกนั่นแหละครับ จอร์จโซลอสอยู่ในขบวนการนี้ด้วยนะครับ เฟดเนี่ยเขาถือว่าข้าแน่เป็นพ่อทุกสถาบันรวมทั้งสหรัฐด้วยแล้วเป็นไงล่ะครับ ก็ไอ้ด้วยนโยบายกูเป็นพ่อนี่แหละครับแก้เงินเฟ้อด้วยการขึ้นดอกเบี้ยพรวดพรวดชนิดตามใจกู ในภาวะที่เศรษฐกิจยุโรปกับสหรัฐเนี่ย ยังไม่ฟื้นไข้ดีเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็เลยทำให้เกิดการลัดวงจรทางการเงินกับธุรกิจอุตสาหกรรมการค้าการลงทุนฉับพลันในสหรัฐแล้วก็ยุโรป คุณผู้ฟังที่รักใจเย็นนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องยากเพราะเดี๋ยวคุณเปลวจะอธิบายให้ฟังมันไม่ยากในการทำความเข้าใจครับเรื่องนี้ คืออย่างนี้ครับพอมันเกิดการลัดวงจรขึ้นมาเนี่ยดอกเบี้ยมันขึ้นก็แปลว่าต้นทุนของอุตสาหกรรมต่างๆการค้าการลงทุนมันก็จะขยับสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ เลยต้องมีการถอนเงินสดออกมาพร้อมๆกันย้ำนะครับถอนออกมาจากธนาคารเหล่านี้ถอนออกมาพร้อมๆกันเพื่อเอาไปเสริมสภาพคล่องในธุรกิจต่างๆทีนี้พอถอนออกมาเยอะๆพร้อมๆกันเนี่ยแบงก์มันก็ขาดสภาพคล่องสิครับพูดง่ายๆก็คือว่าเงินไม่พอให้ถอนนั่นแหละครับ ก็เลยต้องมีการประกาศเพิ่มทุน เพิ่มทุนยังไงเพิ่มทุนด้วยการนำเอาพันธบัตรซึ่งแบงก์มีอยู่แล้วเนี่ย ไปขายในราคาดอกเบี้ยต่ำกว่าศูนย์ ต่ำกว่าศูนย์คือขาดทุนครับ ยอมขาดทุนเลยนะครับในภาวะที่ดอกเบี้ยพันธบัตรรุ่นใหม่เนี่ยดอกเบี้ยมันอยู่ที่ 4-5% เพื่อเอาเงินเนี่ยมาหมุนเวียนก่อน นะครับ พอคนที่เป็น คนฝากเงิน เห็นอาการของแบงก์แบบนี้แล้วเอ๊ะแปลกๆแฮะ ก็เลยกลัวไงครับว่าแบงก์เนี่ยจะล้มพอกลัวเสร็จปุ๊บก็แห่กันไปเข้าคิวถอนเงินไอ้จากที่คิดว่าจะไม่ล้มพอถูกรุมถอนรุมถอนรุมถอนเข้าไปเนี่ยล้มครับ ล้มจริงๆสหรัฐตอนนี้และก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยต้องพูดคำเดียวเท่านั้นเองว่ากำลังตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าทุกขโตทุกขฐานังซึ่ง สหรัฐอเมริกาคงไม่รู้จักคำนี้หรอกครับ แต่ถ้าเกิดแปลเป็นไทยว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวเนี่ยก็อาจจะพอคุ้นๆอยู่บ้างนะครับ คือทำกับชาวโลกเขาไว้มากเหลือเกิน พอถึงคราวที่ต้องรับกรรมที่ย้อนสนองมาเนี่ยชนิดที่ไม่มีใครพุทโธเนี่ยเพราะว่าหยิ่งเหลือเกินยะโสหลงว่าข้าเนี่ยชี้เป็นชี้ตายให้โลกใบนี้ได้ ก็เลยไม่เคยจำบทเรียนนะครับจึงเจ็บซ้ำซาก เมื่อปี 2551 ตอนนั้นก็เจ็บหนักนะครับเจอวิกฤต Hamburger Crisis เข้าไปจากสินเชื่อซับไพรม์ เรียกว่าฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแตกแล้วก็กลายเป็นวิกฤตการเงินส่งผลกระทบไปทั้งโลก คล้ายๆประเทศไทยไหมครับคล้ายๆนะครับ ตอนปี 51 เนี่ย Hamburger Crisis แทนที่สหรัฐจะจำเป็นบทเรียน ไม่เอาแล้วครับไม่จำแล้วนี่ก็เกิดซ้ำขึ้นไปอีกแล้วจะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับเนี่ย มันลามเร็วนะครับลามเร็วแล้วก็ล้มเร็ว นี่ถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็น hot dog crisis หรือว่าวิกฤตฮอทดอกน่าจะได้นะครับ แต่เอาละ สู้ของไทยเราไม่ได้ ย้อนกลับไปวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 2540 ต้นตอเนี่ยมันก็เกิดจากจอร์จโซลอสเนี่ยนะครับ จอร์จโซลอสเป็นต้นตอแต่มาสมทบด้วยไอ้จอร์จหน้าเหลี่ยม ของประเทศไทยเรา ไปร่วมแก๊ง CFR นี่แหละครับทุบค่าเงินบาทมันซะอย่างนั้นแหละ เจ็บนั้นจำนะครับเป็นบทเรียนให้แบงก์ชาติให้กระทรวงการคลังของไทยเนี่ยต้องออกมาตรการทั้งการป้องกันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยทั้งสร้างความแข็งแกร่งให้กับสถาบันการเงินของประเทศไทย จนถึงวันนี้เนี่ยเงินบาทของเรานี่ สถาบันการเงินไทยนี่ เสถียรสถิตโลกยกนิ้วให้ว่าแข็งแกร่งยิ่งกว่าป้อมมาจิโน่ของฝรั่งเศสเป็นพันเท่าเป็นหมื่นเท่าเลยนะครับ ต้องเตือนความจำพวกเราเอาไว้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันต้มยำกุ้งเมื่อปี 40 เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากความจงใจของสหรัฐแก๊ง CFR ที่ว่านี่แหละครับมาทำกับประเทศไทย แล้วก็มีคนไทยบางคนเนี่ยฉวยโอกาสซ้ำเติมมันซะเลยหาความร่ำรวยขณะที่ประเทศเนี่ยใกล้จะล่มจมนะครับ จนต้องจมสมอยากมันนั่นแหละครับ ไทยต้องไปขอกู้จากสหรัฐเชื่อไหมครับสลึงเดียวเขาก็ไม่ช่วย นอกจากไม่ช่วยแล้วเนี่ยยังจะบีบให้เราเนี่ยต้องเอาประเทศไปจำนำกับ IMF ในเครือของ CFR แล้วก็ให้กลุ่มทุน CFR ในตระกูลโวลเบิร์กนี่นะครับ เข้ามาเลือกแล้วก็บีบซื้อหนี้ชั้นดีในราคาถูกๆไปไล่ต้อนกับลูกหนี้ไทยในราคาเอากำไรอีกต่อหนึ่ง ไทยเราเนี่ยเป็นชาติที่ไม่อาฆาตใครแล้วครับ แค่เจ็บแล้วจำแค่นั้นเอง เพียงแต่บอกให้รุ่นต่อไปเนี่ยจำไว้นะครับ ว่าสหรัฐมหามิตรประทานโทษสหรัฐมหามิตรที่เราเป็นเด็กดีให้เขามาโดยตลอดเนี่ยเขาทำกับเราแบบไหนครับ นอกจากไม่ช่วยแล้วยังขย่ำซ้ำเติมเข้าไปอีกจวนเจียนเราจะต้องขายประเทศให้เขาในครั้งนั้นเลยนะครับ แต่เอาละ มาถึงวันนี้เนี่ยมองกันอีกมุมหนึ่ง การที่สหรัฐทุกซ้ำกรรมสัตว์วิบัติเป็นเกือบจะทุกแนวรบทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองด้านการสงครามในยุคโลกแตกขั้วใหม่เนี่ยนะครับ ก็พอจะสรุปลงได้เหมือนกันว่าดาบนั้นเนี่ยกำลังคืนสนอง แต่ว่าวิกฤตฮอทดอกนี้ต้องชมว่าทั้งเฟดทั้งกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยเป็นลิงแก้แหทำได้ดีทีเดียวนะครับ กับกลุ่มแบงก์ตั้งโครงการเงินกู้ให้แล้วก็คงจะหยุดล้มไป กับประชาชนที่ฝากเงินในเมื่อคลังประกาศว่ารับประกันได้ครบทุกบาททุกสตางค์ทุกดอลลาร์ก็คงจะหยุดถอนนะครับ ทีนี้ มันมีคำถามตามมา ว่าอ้าวแล้วเฟดกับกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยจะไปเอาเงินที่ไหนมาอุ้มทั้งสถาบันการเงินทั้งเงินฝากประชาชนอย่างน้อยๆเนี่ยกรอบวงเงินก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 200,000 ถึง 300,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ย้ำ 200,000 ล้านถึง 300,000 ล้านดอลลาร์ คำตอบมันก็คงไม่หนีคำตอบจากนี้ไปแหละครับง่ายจะตายสำหรับสหรัฐคือการเร่งกระบวนการผลิต คือพิมพ์กระดาษเปล่าเป็นดอลลาร์ชนิดหามรุ่งหามค่ำนั่นแหละครับ แล้วอาจจะมีคำถามตามหลังมาว่าอ้าว แล้วมีอะไรที่จะไปหนุนหลังดอลลาร์ที่ปั๊มออกมาบ้างหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่มีครับ อ้าว งั้นก็เป็นดอลลาร์กงเต็กเลยสิ คำตอบคือยังไม่เป็นวันนี้หรอกครับ แต่ว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยอันนี้ไม่แน่ เพราะว่าแนวรุกรานทุกด้านของสหรัฐที่มียุโรปเป็นบริวารเนี่ย นอกจากราคาคุยแล้วเนี่ยนะครับ ทางด้านรัสเซียยูเครนด้านอินโดแปซิฟิกด้านตะวันออกกับเอเชียแล้วก็ด้านอาเซียนเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับว่าแนวรุกรานไหนของสหรัฐจะได้เงยหัวขึ้นมาบ้าง เอาอย่างนี้ตอนนี้เนี่ย โลกมันโคจรเข้าสู่ยุคตะวันตก sunset ตะวันออก sunrise แล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่10มีนาคม เห็นไหมครับที่ปักกิ่งจีนเนี่ย นั่งเป็นกลางเป็นเจ้าภาพ แล้วก็มี มูซาอิดบินมูฮัมหมัดอันไอบานซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบีย นั่งอยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็มีอาลีซัมคานีซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของอิหร่านเนี่ยนั่งอยู่อีกข้างหนึ่ง ซาอุกับอิหร่านมีจีนเป็นตัวกลางทั้งหมดเนี่ยพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งกันและกันหลังจากที่ทั้งสองประเทศเนี่ยบาดหมางกันมาอย่างยาวนานนะครับ และปรากฏว่าทั้งสองประเทศทั้งซาอุกับอิหร่านเนี่ยก็มีข้อตกลงเรียบร้อยแล้วครับในการที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธการทูตขึ้นมาใหม่ และพร้อมที่จะส่งผู้แทนทางการทูตของทั้งสองประเทศเนี่ยไปประจำการในประเทศของกันและกัน ขอเวลาไม่เกิน2เดือนครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองให้ดีเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับทั้งจีนทั้งรัสเซียทั้งอินเดียแอฟริกาใต้บราซิลซาอุดิอาระเบียอิหร่าน เขารวมตัวกันเป็นหนึ่งกำลังพังอาจขึ้นมาเป็นขั้วโลกใหม่นะครับในขณะที่พญาอินทรีสหรัฐเนี่ยกำลังปีกหัก ซ้ำพันธมิตรยุโรปก็ทยอยทยอยกันตีจากออกไปทั้งเงินสกุลดอลลาร์เมื่อการซื้อขายในตลาดโลกโดยเฉพาะกับคำว่าปิโตรดอลลาร์กำลังจะโดนลบออกไปจากสังคมโลกเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับ ยิ่งทำให้ดอลลาร์ที่เฟดพิมพ์เอาเองตามใจชอบเนี่ยมันยิ่งใกล้เป็นขยะกระดาษเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วซึ่ง อาจจะไม่ใช่ใน10หรือว่า20ปีนี้นะครับแต่ว่าภายในศตวรรษที่20นี้แหละครับ ดอลลาร์ของประเทศที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวอย่างสหรัฐแถมใกล้จะล้มละลายทางเศรษฐกิจทางสังคมและก็อำนาจลงไปทุกวันเนี่ยนะครับ นอกจากนิวเคลียร์ตายด้วยกันทั้งโลกแล้วเนี่ยก็มองไม่เห็นรูไหนนะครับที่สหรัฐจะสลัดหลุดพ้นจากมรดกบาปทุกรูปแบบที่ตัวเนี่ยทำหมักหมมเอาไว้ ก็อาจจะมีคำถามตามมาอีกเหมือนกันว่าวิกฤตฮอทดอกเนี่ยประเทศไทยเราจะโดนผลกระทบบ้างหรือเปล่า ผมได้ยินแบงก์ชาติที่เชื่อถือได้ของไทยเนี่ยบอกมาอย่างนี้บอกว่า ถึงมีก็น้อยมากครับ มากในระดับที่ว่าแทบจะไม่มีผลกระทบเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าแบงก์พาณิชย์ของไทยเราเนี่ยนะครับในฟินเทคแล้วก็สตาร์ทอัพทั่วโลกเนี่ยเรามีอยู่ไม่ถึง 1% ส่วนความสัมพันธ์กับ 3 แบงก์ที่ล้มไปเนี่ยก็ไม่มีแบงก์พาณิชย์ของไทยรายไหนเลยนะครับไปมีธุรกรรมโดยตรงกับเขา ก็เอาละ น่าจะเคลียร์ครบจบประเด็นไปแต่ถ้าเกิดสหรัฐปั๊มดอลลาร์ทั้งวันทั้งคืนแล้วยังไม่พอเนี่ย เกิดต้องการจะขอกู้ IMF แบบที่ไทยเราทำกันบ้างเนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ไทยเราเนี่ยเงินเหลือใช้นะครับสบายๆครับพอมีให้ IMF กู้เอาไปอุ้มสหรัฐเอาไปสัก 4,000-5,000 ล้านเหรียญกันแล้วกันสบายๆเรียนเชิญนะครับ